สวัสดีครับ อยู่กับผมครับบุญรอดดั้มทีมครับ พอดีขี่รถผ่านมาเห็นเจ้าเขียวมรกตของตะตุง มาทำอะไรอยู่อู่เนี่ยโอ้เดี๋ยวเรามาดูร่องรอย ว่าแกซ่อมอะไรไปมั่ง สงสัยจะเปลี่ยนซีลกระบอกครับนี่ เพราะว่าเวลาแกยกมันจะไหลลงมาเอง ต้องนานแล้วนะ แต่คงถึงเวลาได้เลิกแล้วมั้งถึงมาเปลี่ยนซีลกระบอกเนี่ย ยังไม่มายังไม่มีใครมาสักคันเลยไอ้สักคนเลย ทั้งตะตุงทั้ง ผู้จัดการมิมแซมวิ่ง นะเรามาดูสภาพรถของ ป๋าตุงหน่อยตาตุงหน่อยว่าเป็นไงบ้าง นี่ จอดอยู่นี่ฮะจอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ จอดได้2 วันแล้ว นี่ เปิดฝาเครื่องไว้อย่างนี้แต่เจ้าของไม่เห็นมา มกลัวไปซื้ออะไรอยู่หรือเปล่า ตาตุงเนี่ย โอ้ยโดดลงจากรถ นี่เอาผ้า คลุมไว้อย่างดีเลยนะ ป้องกันฝุ่นป้องกันเศษอะไรเข้าไปครับ เดี๋ยวกระบอกมันจะเป็นลายขึ้นมานี่ซวยเลยนี้เปลี่ยนซีลก็ไม่อยู่นะ ถ้ากระบอกเข้าไปแล้วกระบอกมีลายนะหรือแกนมีลายนี่ เปลี่ยนซีลยังไงก็ไม่ออกไม่อยู่นะนี่ก็เลยต้องเอาผ้านี่คลุมไว้ป้องกันไว้ นี่มีการเอายางมารองไว้ด้วย เอา ประตูก็เปิดทิ้งไว้ นี่ ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก อ่ะยังไม่เห็นมีใครมาสักคนเลยเราอุตส่าห์ว่าจะมาดูการประกอบใส่กระบอกไฮดรอลิกหน่อย รถตาตุงเจ้าเขียวมรกต อ้าวสายไฟนี่ก็ หลุดออกจากกันยังไม่เสียบเข้าหากัน อ่ะที่เราไปดูกระบอกครับ นี่อู่ช่างเตี้ยนะ ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี่ถอดไม่ออกเลยไปยืมกุญแจวิเศษมาจาก ทีมงานโทรหนึ่งครับกุญแจวิเศษก็คืออะไร นี่นะฮะนี่ เมื่อก่อนของบุญรอดก็มีนะ ตอนซ่อมเมื่อก่อนเปลี่ยนเองจะมีตัวนี้แหละครับคอยถอดลูกสูบ คอยถอดตัวกระบอกครับนี่เขาเรียกว่ากุญแจวิเศษ <laughs> มีมรอเหล็กกาวเอาไว้ เดี๋ยวดูที่ว่ากระบอกนี่มีลายไหม ยังไม่มีลายเท่าไหร่นะ ถือว่ายังเนียบอยู่ ยังไม่มีรอย สึกเท่าไหร่แกนกระบอกไฮดรอลิกนี่ ถอดมายกพวงเลย ทั้งลูกสูบทั้งอะไรต่ออะไรนี่กองไว้นี่แหละ ข้างในมีลายหรือเปล่า ถ้ามันมีลายนี่หรือมีรอยนี่ใส่ยังไงก็ใส่เข้าไปมันก็รั่วเหมือนเดิมนะ อยู่ได้เต็มที่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวก็รั่วเหมือนเดิม ถ้าตัวแกนหรือตัวกระบอกหรือลูกสูบเนี่ย ต้องดูให้ดีด้วยนะฮะใส่ผิดมานี่ยุ่งเลย แกนกระบอกมีรอยนี่ยุ่งเลยนะฮะ อ่ะผมก็คงจะพา ดูได้แค่นี้แหละเพราะว่า ยังไม่ประกอบคงจะไปซื้ออะไรกัน จะกลับมาตอนไหนก็ยังไม่รู้ ถามช่างว่าตาตุงมายังบอกยังไม่มา สงสัยซ่อมรถเสร็จก็คงจะออกงานแล้วมั้ง อ่ะผมก็พาดูได้แค่นี้แหละครับ ดูมากไปกว่านี้ไม่ได้ต้องรอให้ช่างมาซ่อมจะได้รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนมั่ง คงนู่นแหละเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมั้งถึงจะเข้ามากัน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ